โอ้สวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ครับ นี่แหละครับ แหย่ไข่มดแดงของจริงเจ้าเจ้าเจ้าไงผมนะครับ อันนี้ก็ครับ นี่ก็เป็นแฟนของพี่ต๋องนะครับอยู่ที่บ้านสว่างเป็นเขยบ้านแสงครับ นี่ครับก็จะเอาไปซิดเบสโตมันปะครับ โอ้ทำนี่ก็พ่อได้ซิดแล้วมั้งเนาะ อ่าโอเคครับไปซะครับมันจะขั้นคักก็นี่
ตัวเมียมันออก
อ๋อ โอ้ให้แม่มันออกก่อน อ๋อนี่ครับ นี่ก็ ก็ทำมาหากินกันไปนะครับเจอช่องทางไหนอะไรอย่างไรนะครับเหยื่อก็ไม่ต้องไปซื้อหาครับนี่ฮะ ก็หาตามป่าตามเขาได้ครับนี่ฮะ นี่ฮะมีเห็นไม้ไหมฮะ ตะกร้าหนึ่งอันไม้ก็ไปตัดไม้ไผ่มาก็ผูกกับตะกร้าก็แยง ก็ได้แล้วครับเอาไปทานอาหารก็ได้ครับทำเป็นอาหารก็ได้แล้วก็ทำเป็นเหยื่อ เอ่อไปไปไปเขาเรียกว่าสารเขาเรียกว่าซิดเบ็ดก็ได้ครับ เนี่ยฮะ วิถีอีสานบ้านเราครับวันนี้ผมแสนแสบจะกิจกันวงครับว่า รีวิวเรื่อง เขาเรียกว่าแหย่ไข่มดแดงครับ ก็ คงจะพอจะเป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับ